สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับพี่หมอ DR.CAR ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย 3:15 น.ทางช่อง Workpoint เนี่ยครับนะครับในเรื่องของรถยนต์ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท่านจิตตกเวลาขับรถไปไหนแล้วเจออาการก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กสะดุดดับเร่งไม่ออกโอ้โหตายเลยครับต้องบอกว่ากลัวเรื่องเสียตังค์เยอะแน่นอนครับในยุคสมัยนี้ค่าซ่อมก็แพงครับนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าพี่หมอจัดไว้ให้เต็มเลยครับไปดูเลยดีกว่าครับว่าไฮไลท์วันนี้3ช่วงพี่หมอจัดอะไรไว้ให้บ้างไปชมกันเลยครับอาการของหัวฉีดเผาไหม้ไม่หมดหรือเสียเครื่องยนต์เขาจะมีอาการสั่น รถที่ออกมายุคนั้นครับต้องบอกว่า13 ล้านครับ แล้วครับช่วงนี้เป็นช่วง Dr. Fix ครับนะครับโอ้โหต้องบอกว่าซ่อมแล้วใช้ได้จริงกับรถท่านครับจะเอาเรื่องของตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งของเครื่องยนต์ครับนั่นคือระบบหัวฉีดครับรถยนต์ที่เป็นรถระบบสันดาปภายในหรือระบบหัวฉีดทั้งดีเซลทั้งเบนซินครับนะครับเครื่องยนต์เบนซินนั้นใช้หัวเทียนเป็นระบบจุดระเบิดไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่าเขาใช้หัวเทียนเป็นตัวจุดประกายไฟมาเน้นกันนะครับในเรื่องของตัวดีเซลดีกว่าดีเซลนั้นต้องบอกว่าจุดที่เป็นเรื่องที่ทำให้หัวฉีดเสียนั้นมีเยอะมากๆครับเดี๋ยวพี่หมอจะขยายให้ฟังว่ามีอะไรบ้างครับนะครับในเรื่องของตัวหัวฉีดดีเซลครับ ในเรื่องของตัวหัวฉีดนั้นอยู่ที่หัวข้างบนสุดของฝาสูบเลยในยุคสมัยนี้นะครับก็จะมีแป๊บของเขานะฮะแล้วก็จะมีในเรื่องของท่อน้ำมันก็วิ่งเข้าสู่หัวฉีดนะครับเครื่องยนต์ถ้าเกิดว่าหัวฉีดนั้นเสีย โดยเฉพาะดีเซลนั้นโอ้โหควันนั้นเป็น ไก่ย่างเลยครับนะฮะถ้าเกิดว่าหัวฉีดเสียนั้น อาจจะมีเรื่องของตัวควันขาวและก็ควันดำนะครับก็จะแบ่งออกไปถ้าเกิดว่าฉีดออกไปแบบเยอะมากๆเป็นแบบโอ้โหลูกๆเลยอันนั้นคือจะออกดำปิดปีเลยหัวฉีดดีเซล นะครับ ก็ จะมีลักษณะแบบนี้ครับเครื่องยนต์ดีเซลที่เป็นปี 2000 ขึ้นมานะครับก็จะเป็นหัวฉีดไฟฟ้าหมดแล้วยุคสมัยนี้ใช้ระบบที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ในการสั่งงานด้วยการผ่านเซ็นเซอร์นะครับโดยการอ่านค่าแล้วก็ไปร่วมกับการที่ว่าเครื่องยนต์นั้นทำงาน RPM กี่พันรอบนะครับก็หัวฉีดก็จะจ่ายมากขึ้นนะครับหรือน้อยมันอยู่ที่เท้าเราครับปี 2000 เอาชัวร์ๆเลยนะฮะ 2015 ขึ้นมาจะเป็นรถทุกค่ายทุกยี่ห้อครับ จะเป็น ปั๊มแรงดันสูง นะครับปั๊มแรงดันสูงก็คืออย่างคันนี้ดีเซลนี่ฮะอยู่ตัวนี้ครับ อยู่ตัวนี้ครับนี่ฮะคือปั๊มแรงดันสูงจะใช้เฟืองที่ขับจากตัวเพลาเราลิ้น ขับนะครับ ปั๊มแรงดันสูงนี้ มีแรงดันสูงมากกว่าปั๊ม เชื้อเพลิงที่เป็นรุ่นเก่านะครับรุ่นพวกนี้ต้องบอกว่าโอ้โหฉีดนั้น ถ้าเกิดว่า ปั๊มตัวนี้ไม่แรงนะครับก็คงจะไม่ฉีดเป็นฝอยละอองถ้าเกิดว่ามันมีอาการที่ผิดปกติหนึ่งอย่างที่พี่หมอบอกครับควันมันจะออกเป็นดำๆหรือขาวๆอันที่สอง นะครับก็คือในเรื่องของควันขาวเกิดจากแหวนรองหัวฉีดนะครับจะอยู่ตรงนี้รถญี่ปุ่นรถยุโรปรถจีนรถอินเดียที่เป็นดีเซลเหมือนกันหมดครับจะมีแหวนรองหัวฉีดอันนี้ก็เกิดควันขาวนะครับอาจจะไม่ใช่หัวฉีดก็ได้อันนี้ก็คือไปเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดก่อนถ้าเกิดควันขาวนะครับควันขาวเนี่ยก็มีเกิดด้วย1แหวนรองหัวฉีดนะครับ2แกนเทอร์โบอาจจะหลวมนะครับน้ำมันเครื่องอาจจะเล็ดลอดเข้าไปที่ไอเสียก็โดนความร้อนก็ออกเป็นตัวควันขาวออกมาได้ ในการป้องกันหรือการที่จะบำรุงรักษาหัวฉีดนะครับอันนี้เลยอันดับแรกเลยคือกรองอากาศ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ กรองอากาศเฉพาะดีเซลต้องสะอาด นะครับอันที่2ก็คือกรองโซล่า นะครับกรองโซล่าอันนี้ต้องอย่าให้ตันนะครับเขาจะเปลี่ยนกันที่ประมาณ 40,000 แล้วแต่สเปคฮะบางทีก็ 60,000 นะครับแต่อย่าเกิน 60,000 กิโล ตัวปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงก็ควรศึกษาแล้วก็เลือกดูนิดนึงครับ ว่าปั๊มไหนนั้น เป็นปั๊มที่มาตรฐานระดับโลกนะครับถ้าเกิดว่ารับรองยูโร 5 ยูโร 6 ตอนนี้เข้าไปยูโร 6 แล้วนะฮะเข้าไปยูโร 6 แล้วนะครับยูโร 5 เนี่ยก็ยังมีบางปั๊ม ที่ยังใช้อยู่นะครับที่มีบางปั๊มยังใช้อยู่ก็ลองดูครับแต่ถ้าเป็นปั๊มหลอดอันนี้ต้องบอกว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าเติมเลยดีกว่าครับกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่อง ที่ทำให้ การสึกหรอของหัวฉีดนั้นมีการสึกหรอมากๆถ้าเป็นเหตุฉุกเฉินจริงๆครับถ้าเกิดว่าไม่มีปั๊มที่มาตรฐานจริงๆก็ปั๊มหลอดนั่นแหละครับนะครับก็เติมไปนิดๆหน่อยๆพอครับ200 300พี่หมอยังเติมเคยเติม100เลยครับนะฮะแต่พอไปเจอปั๊มที่ได้มาตรฐานแล้วก็ควรเติมที่เป็นพรีเมียมเลยครับนะครับเติมพรีเมียมให้เต็มถังเลยอันนี้จะไปล้างในเรื่องของเขม่าในเรื่องของ EGR ไม่ให้ตันนะครับแล้วก็ในเรื่องของการที่มีเขม่าไปเกาะที่ catalytic ท่อไอเสียนะฮะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับถ้าเป็นน้ำมันดีเซลที่มาตรฐานและก็เป็นน้ำมันดีเซลที่ราคาแพงนิดนึงนะครับอันนี้ จะไม่ทำให้ EGR ตันครับนี่คือหัวฉีด เบนซินครับนะครับเครื่องยนต์แก๊สโซลีนหรือว่าเครื่องยนต์เบนซินนะครับเครื่องยนต์เบนซินนั้นหัวฉีดไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับนอกจากอายุการใช้งานของเขาเองนะครับเดี๋ยวนี้รถเขาทำออกมาเนี่ยเขามีการใช้เป็นชั่วโมงแล้วนะครับค่อนข้างที่จะมีเป็นชั่วโมงแล้วในรถบางค่ายบางยี่ห้อนะฮะใช้เป็นชั่วโมงแต่ว่าในยุคนี้ก็ยังเป็นกิโลอยู่นะครับบางคันบางค่ายบางยี่ห้ออาจจะอยู่ที่ประมาณแสนกิโล นะครับถ้าเกิดว่าเติมน้ำมันปั๊มหลอดบ่อยๆหรือว่าไปเติมน้ำมันที่ไม่ได้มาตรฐานก็อาจจะอยู่ประมาณสัก 8-9 หมื่นโลนะครับทีนี้อาการของหัวฉีดที่มันเป็นอาการของการที่เผาไหม้ไม่หมดหรือเสีย นะครับเสียนั้นก็ต้องบอกว่าเครื่องยนต์เขาจะมีอาการสั่น นะครับเครื่องยนต์ดีเซลก็เหมือนกันครับรถรุ่นใหม่ๆปี 2015 ขึ้นมาเขาจะมีไฟโชว์ engine รูปเครื่องยนต์ที่หน้าปัดเลยครับ ตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท่านต้องคอยดูคอยสังเกตดูนิดนึงถ้าเครื่องยนต์สั่นนั้นผิดปกติครับเครื่องยนต์สั่นนั้นไม่ใช่ว่ายางแท่นคงแท่นเครื่องอาจจะเป็นเรื่องของหัวฉีดก็ได้ถ้าท่านเติมน้ำมันที่ไม่ได้มาตรฐานน้ำมันเชื้อเพลิงที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับตรงนี้หัวฉีดเครื่องยนต์เบนซินนั้นก็จะใช้ ตัวนี้ครับหัวเทียน เป็นตัวจุดระเบิด นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะจ่ายออกเทนนะครับจะจ่ายออกเทนออกมาหัวฉีดนะครับก็หัวเทียนเป็นตัวจุดระเบิดนะครับตรงนี้หัวเทียนเนี่ยในยุคสมัยนี้นะครับสเปคเขาให้มาก็ 40,000 โลนะครับบางค่ายก็ 20,000 โลนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต่ำกว่า 20,000 โลครับนะครับ 40,000 โลก็ยังมีในเรื่องของการที่จะบำรุงดูแลรักษาหัวฉีดของท่าน ไม่มีอะไรยากครับ นะฮะถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซิน ท่านเคยเติมแต่ E20 นะครับ E20 E20 E85 91 นะครับท่านใช้ให้ไฟโชว์หน้าปัดว่าน้ำมันจะหมดเลย ไฟโชว์ขึ้นเลยเพราะว่าน้ำมันจะหมดนานๆทีไม่เป็นไรฮะอย่าดราม่าว่าเดี๋ยวลูกลอยเสียเพราะว่านานๆทีไม่เป็นไรครับอันนี้นะฮะอันนี้เราเพื่อต้องการล้างหัวฉีดท่านใช้น้ำมันเชื้อเพลิงให้ไฟโชว์หน้าปัดว่าน้ำมันเชื้อเพลิงจะหมดแล้วท่านไปเติมแก๊สโซฮอล์95 สักพันเดียวพอครับการตอบสนอง มันจะผิดไปเลยครับโดยเฉพาะที่เห็นชัดเจนเลยก็คือตัวดีเซลถ้าท่านไปเติมน้ำมัน เกรดที่แพงๆของดีเซล มันจะติดเท้าเลยครับคันเร่งมันจะติดเท้าเลยนะฮะเร่งปุ๊บมันตอบสนอง top speed แบบปูดเลย นี่แหละครับคือสิ่งที่ท่านทำได้ครับก็คือหัวเทียนสะอาดหัวฉีดสะอาดรับรองว่าประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงของรถท่านได้แน่นอนและก็ลดการสึกหรอรถท่านได้แน่นอนครับนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องดีๆที่พี่หมอ DR.CAR จัดมาให้ครับเอาละครับในช่วงหน้าครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับรับรองว่าในช่วงของด็อกเตอร์รีวิวนั้นพี่หมอจะเอารถอะไรมารีวิวให้ท่านได้ชมกันรับรองว่าท่านชอบแน่นอนครับ แล้วครับช่วงด็อกเตอร์รีวิวครับวันนี้ก็ต้องบอกว่ามา พบกับเจ้า Mercedes-Benz โอ้โหตัวนี้ทุกคนใฝ่ฝันอยากได้มากๆครับเป็น รถที่ออกมายุคนั้นครับต้องบอกว่า13 ล้านครับตัวนี้ก็คือตัวเจ้า SL 320 นะครับปี 1997 รุ่นนี้ถ้าคนที่เล่นรถ Mercedes-Benz ตัว SL ตัวนี้นะครับก็ จะรู้เลยครับว่าเป็นตัวกระจกหล่น ที่เขาบอกว่าเป็นตัวกระจกหล่นนะครับตัวนี้ก็คือเป็นตัวใหม่แล้วครับตัวสุดท้ายรุ่นล่าสุดเลยนี่แหละครับโฉมเขาตอนนี้ไปอยู่ในมิวเซียมของที่สตุตการ์ดที่เยอรมันแล้วนะครับก็คือเป็นรถคลาสสิกแล้วตอนนี้ราคาขึ้นมากครับทุกคนอยากจับต้องครับนะฮะราคานั้นกระโดดขึ้นไปหลักล้านกว่าแล้วนะฮะยิ่งเป็นตัว500ยิ่งราคานั้นก็มีถึง2ล้านเศษๆนะครับตัวนี้พี่หมอก็ใฝ่ฝันเหมือนกันก็เลยต้องเอามาให้ท่านได้ชมกันครับเพราะว่าตัวนี้ตัว SL ที่ต้องบอกว่าหายากเหมือนกันครับปี 1997 นะครับเรื่องของเครื่องยนต์นั้นจะเป็นเครื่องยนต์ตั้งแต่สมัยก่อนนั้นจะเป็นคาร์บูเรเตอร์พัฒนามาในประมาณปี 19 92 นะครับ 90 ขึ้นมาก็จะเป็นเรื่องหัวฉีดไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ก็ยังถือว่าเป็นง่ายหน่อย เป็นการซ่อมง่ายหน่อย แต่ถ้าเป็นพวกคาร์บูเรเตอร์นะครับในเรื่องรุ่นเก่าๆนั้นโอ้โหเอาเรื่องเลยนะครับมาดูกันครับในเรื่องของการที่เราจะต้องดูแลอย่างไรถึงจะเป็นรถคลาสสิกหนึ่งก็คือต้อง เดิมๆทั้งหมด นะฮะเดิมๆทั้งหมด หรือว่าอาจจะเป็นชุดแต่งของเขา ตัวนี้เป็นชุด wide body หรือชุดแต่งของวาล์วก็คือของประเทศญี่ปุ่น ที่โด่งดังไปทั่วโลก ใส่กับเจ้า Mercedes นะครับ ตัว SL ตัวนี้ ก็โหดเอาเรื่องอยู่พอสมควร ตอนแรกก็เป็นล้อแม็กวาล์ว แต่ว่าไม่ไหวฮะดุ้งไปแล้วนะครับ เพราะว่าล้อนั้นค่อนข้างจะบางมากนะครับ ตัวนี้ก็เลยเอาผสมผสานกันบาบัตมาใส่นะครับ ตรงนี้แล้วก็ในเรื่องของตัวอุปกรณ์นั้นต้องเป็นเดิมๆหมดนะครับ ตรงนี้นะฮะนี่แหละครับไฟทงไฟเลี้ยวนะครับ ไฟหน้าพวกนี้เป็นกระจก นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวยางพวกนี้นะครับ ยางขอบสักหลาดพวกนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ อย่าจอดตากแดดต้องจอดในร่ม ถ้าเกิดท่านจอดตากแดดเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยครับ รถคันนี้ พี่หมอได้มาก็คือวิ่งไปแค่ 90,000 กว่าโล ต้องเก่งโซเชียลด้วยนะครับ ในเรื่องของการสรรหาหรือว่าการหาอะไรนะครับ พวกนี้บางทีช่างอาจจะเป็นช่างที่อายุเยอะเขาอาจจะไม่เก่งโซเชียลในเรื่องของการหาอะไรนะครับ เราก็ต้องมีการหาพวก eBay หรือว่าในเรื่องของ ทาง ต่างประเทศเขานะครับ ตรงนี้สั่งเข้ามาเรื่องของราคานั้นต้องทำใจครับ นะครับ เรื่องช่างนี่ก็สำคัญถ้าท่านไม่ได้เป็นช่างเองนะครับ ต้องมีช่างที่สนิทและก็รู้ใจกัน ถึงจะเล่นรถคลาสสิกได้ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ แล้วก็ภายในนะครับว่าเป็นไงบ้าง คันนี้ ยังไม่เคย overhaul เครื่อง ยังไม่เคยเปิดฝาสูบ ยังไม่เคย overheat เพราะว่าพี่หมอรู้ประวัติคันนี้ดีนะฮะที่ใช้รถมานะครับ เจ้าของเดิมก็คือ เป็นคนที่รักรถมากๆนะครับ นี่ฮะ นี่คือ ตัวเครื่องยนต์นะครับ ตัว 320 นะครับ 3,200 ซีซี 24 วาล์วตัวนี้รองรับแก๊สโซฮอล์ 95 แล้วนะครับ การบำรุงดูแลรักษาเครื่องก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ก็เหมือนกับ รถที่ทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหัวฉีดไฟฟ้าแล้ว นะครับ การบำรุงดูแลรักษาเครื่องก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะกิโลนะครับ หรือว่า 1 ปี ถ้าเกิดกิโลยังไม่ถึงหมื่นนะครับก็เปลี่ยนไปเลยครับอย่าไปเสียดายน้ำมันเครื่องมีอายุ1ปีหลังจากเปิดฝาน้ำมันนะฮะมีออกซิเจนเข้าไปผสมกับเคมีแล้วก็มีอายุ1ปีนะครับแล้วก็พวกท่อยางน้ำนะฮะแล้วก็ท่อยางอะไรต่างๆนะครับกรองอากาศนะหัวเทียนอะไรพวกนี้ก็เหมือนเดิม ดูแลรักษาตามระยะกิโลของเขานะครับทีนี้ตัวนี้พี่หมอจะเปลี่ยนหัวเทียน ทุกหมื่นกิโล นะครับทุกหมื่นกิโลก็จะเปลี่ยนหัวเทียนนะครับพวกนี้ก็ไม่มีอะไรครับน้ำเนิ้มอะไรก็ดูนะฮะอย่าให้ขาดอย่าให้หายนะครับแล้วก็สูตรพี่หมอ มองหน้าปัดไว้ไม่เสียตังค์เยอะนะครับมองหน้าปัดไปเลยฮะทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่หน้าปัดหมดแล้วก็ช่วงล่าง นะครับพยายามหาอะไหล่ที่มันเป็นอะไหล่แท้ๆ นะครับแล้วก็เป็นอะไหล่ที่มาตรฐานนะครับแล้วก็เป็นอะไหล่ที่ต้องบอกว่ามีคุณภาพนะฮะถ้าเกิดว่ามันไม่มีคุณภาพเนี่ยใช้ไปไม่นานเดี๋ยวก็ ไปครับ ครับช่วงด็อกเตอร์รีวิวนี้ก็ต้องบอกว่าเปิดเลยนะครับนะฮะเปิดคอเดียวกันใครที่มีรถคลาสสิกที่เก่าจริงๆนะครับ ที่เก่าจริงๆจะเป็นรถเรโทรจะเป็นยูโรนะครับรถยุโรปรถญี่ปุ่นนะครับได้หมดรถอเมริกันเอามาเลยครับมาคุยกันในเรื่องของคลาสสิกนะครับพี่หมอชอบ รถคลาสสิกมากนะครับตรงนี้ก็ติดต่อทีมงานมาได้เลยครับในช่วงต่อไปครับเป็นช่วงของด็อกเตอร์ฟิวเจอร์ครับจะเป็นนวัตกรรมยานยนต์ อะไรนั้นท่านไปชมพร้อมๆกับพี่หมอ DR.CAR กันเลยครับ
5 เทคโนโลยีที่ถูกบังคับใช้ในยุโรปปี 2025 เทคโนโลยียานยนต์เปลี่ยนแปลงทุกวัน และในปี 2025 นี้ ยุโรปได้ยกระดับความปลอดภัยบนท้องถนน ด้วยการบังคับใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่รถทุกคันต้องมี ไม่ใช่แค่รถหรู แต่หมายถึงรถทุกคันที่ขายในท้องตลาด วันนี้DR.CAR จะพาคุณไปทำความรู้จักกับ 5 เทคโนโลยีสำคัญ ที่อาจกลายเป็นมาตรฐานโลกของรถยนต์ในอนาคตอันใกล้ 1. เทคโนโลยี AEB ระบบเบรกอัตโนมัติ 2. เทคโนโลยี Lane Keeping Assist ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน 3. เทคโนโลยี Driver Monitoring กล้องตรวจจับพฤติกรรมคนขับ 4. เทคโนโลยี e-call ระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติ หากเกิดอุบัติเหตุ รถจะโทรแจ้งหน่วยฉุกเฉินให้ทันที โดยไม่ต้องให้คนขับหยิบโทรศัพท์ 5. เทคโนโลยี EV Battery Safety ระบบความปลอดภัยแบตเตอรี่รถไฟฟ้า ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องของอนาคตอีกต่อไป เทคโนโลยีเหล่านี้จะกลายเป็นมาตรฐานบังคับของรถยุโรป และแน่นอนว่าสุดท้ายก็จะไหลเข้าสู่ตลาดโลกรวมถึงประเทศไทยด้วยเช่นกัน เพราะความปลอดภัยไม่ใช่ของแพง แต่เป็นของที่ต้องมีสำหรับทุกคน ติดตามทุกเทรนด์ใหม่ที่คุณควรรู้ได้ที่นี่ DR.CAR หมอรถประจำบ้านคุณ
วันนี้รายการ DR.CAR ก็จัดเต็มให้ทั้ง 3 เบรกและก็ท่านได้ประโยชน์ไปแน่นอนกับรายการ DR.CAR จะมาพบกับท่านใหม่บ่าย 3:15 นาทีทางช่อง WorkpointTV กดหมายเลข 23 ครับ ถ้าแฟนรายการมีปัญหาในเรื่องของรถนะครับ ก็ฝากมาที่ในเพจได้เลยครับ Facebook นะครับ YouTube TikTok นะครับ ตรงนี้เข้าไปกด Subscribe ไปกดไลค์กดแชร์ให้พี่หมอด้วยนะครับเอาละครับ วันนี้ก็หมดเวลาจริงๆครับ พบกันใหม่วันอาทิตย์หน้า เวลาเดียวกันนี้ครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆขอให้ทุกท่านรถไม่พังไม่เสียนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ